คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะคลอดเรา
<chuckles> จ้าคลอดแล้วค่ะคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คลอดวันที่เท่าไหร่ก่อนน้องแต้ว
คลอดมื้อวันที่6นี่แหละค่ะ
อ๋อวันที่6ที่ผ่านมา
จ้า ค่ะแม่น
ลูก
คลอดน้องก็คลอด
ซื้อลูกว่าหยังก็ ซื้อลูกนี่น่าสิฮู้
คลอดก็คลอด จ้าคลอดก็คลอดง่ายง่ายดอกคลอดแบบบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด <chuckles> ย่างไปโรงพยาบาลเราซื่อๆนี่ <laughs>
โอ้ บ่
อ๋อ
โอ้ใครแน่อยู่บ่เจ็บบ่ปวด
พอเอาอีกอยู่
มีฮะ
เดี๋ยว
พอเอาอีก
พอ
พอเอาอีก
เอาอีกอยู่ว่าสัตว์ยายบุญว่า
<chuckles>
อันคอดบ่เจ็บ
ค่ะบ่ได้อบบ่ได้ใส่ออกซิเจนบ่ได้หยังเนาะค่ะก็ถือว่าน้องแข็งแรงดีค่ะ
ใจตางเนาะ
ครับ ก็ภาวนานะครับให้น้องใบบุญเพิ่นเลี้ยงง่ายๆเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้ดุ
<chuckles>
ส่ำนี้ก็เป็น
จ้า
บุญของพ่อของแม่นี่เนาะถ้าลูกมันบ่ไข้ดุบ่ไห้ดุจังซี่ก็เลี้ยงง่ายๆเนาะ
ค่ะ
เอา
ค่ะก็ถือว่าเพิ่นเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะบ่ไห้บ่หยังบ่ร้องบ่ไห้ตั้งแต่ออกมา
ครับ
ไห้คราวเดียวไห้ก็ถือว่าไห้ก็ส่ำบ่ไห้ล่ะไปเพิ่นเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายแรงยอมรับ
อ๋อ
เพิ่นแบบ ไห้คราวเดียวไห้เฉพาะว่าเวลาเพิ่นหิวนมเท่านั้นล่ะ
อืม
นอกนั้นเพิ่นก็เซา ก็ถือว่าเป็นบุญอยู่เดะค่ะเป็นบุญอยู่เพราะว่า
อืม
มื้อเลขอัน มื้อเลขมันออกเลขลาวพอดีเนาะมื้อนั้นเนาะบ่คิดว่าสิมาออกทางไทยเนาะคันเว้าหมายถึงเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเอาเฮาก็สิมาแวะหาตัวเลขเลยล่ะต่อไปนี่เอา
มื้อนั้นน่ะน้อง
<chuckles>
<laughs> ให้เว้าเรื่องตามหลักว่า
FC เพิ่นก็จอบ
มื้อนั้นเนาะค่ะมื้ออันเป็นมื้อวันพุธเนาะค่ะเป็นมื้อเลขออกพอดีเนาะ
ครับ
เพิ่นอยู่ห้องอัน เพิ่นออกเวลา 21:48 น.
อืม
มื้ออันคลอดเพิ่นมันพอดีเพิ่นเป็นมื้อหวยลาวออกพอดีเนาะ
21 นาฬิกา ครับ
อืม
หวยลาวบัดพอดีไปได้เตียงก็ไปได้เตียงเบอร์12
อืม
อืม
ก็ถือค่ะก็มีโชคมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็เตียง12
อืม
บัดพ่อมา
ก็ถือว่าเป็นใบบุญอีหลี
บัดพ่อมา
<chuckles>
พ่อมาออกจากโรงบาลไอ้ออกจาก ห้องคลอดเนาะค่ะบัดพอดีแต้วเนาะค่ะแต้วเตียงไอ้แต้ว
ครับ
จองห้องพิเศษไว้เนาะค่ะ
ครับ
ห้องพิเศษกับเบอร์ห้องเบอร์พิเศษน้องก็เบอร์12อีกเนาะค่ะ
อ
โอื
ม้
เต็มเต็มตัวนี้น้องแต้ว
แม่นค่ะ10 12
เตียง 12 12
ครับ
คือทั้งเลขใหญ่บัดนี้
แม่นค่ะ
ก็ถือว่าน้องใบบุญนี่
จองห้องพิเศษก็ยังว่าเอะใจอยู่
ก็ถือว่าน้องใบบุญนี่ มีบุญสมชื่อที่FC เพิ่นซอยตั้งให้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
มา ออกมาเลขออก21เลยเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นก็ ตอนที่ว่า <clears throat> อยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะแต้วก็ฝันตัวเลขเนาะค่ะคันเว้าเรื่องตัวเลขเนาะ
ครับ ครับ
ก็งวดว่างหันเนาะค่ะก็คือว่าแหละเนาะค่ะบ่แม่นว่าเลขออกแล้วก็เว้าได้เนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็บ่ได้มีเวลาเพราะว่าคายากนำน้องเนาะแต่แต้วก็สามารถที่ว่าส่งให้
ครับ
FC ที่ว่าอยู่ใน LINE เนาะค่ะอยู่ใน LINE กลุ่มของแต้วเนาะค่ะเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ถูกทั้งบนถูกทั้งล่างงวดว่างหันแตกบนแตกล่างเนาะค่ะ
อืม
โอ้ย
ครับ
ก็เสียดาย <laughs> เสียดายอยู่บ่ได้ออกช่อง
เสียดายเสียดายน้องแต้ว
อื
ให้
ครับผม
มเข้าใจเข้าใจน้องน้องแต้วเนาะเพราะว่า มันเรื่องแบบ
ยาก
อิหยังล่ะก็บ่อยากรบกวนหลายอะแหม
แม่นแม่นค่ะ FC ก็ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะว่าแม่นแล้วเลขออกมาแล้วจั่งเอามาเว้าเนาะค่ะมันก็คือว่าเนาะค่ะเราก็
อืม
จักสิว่าจั่งใดเพราะว่าเรายากนำลูกน้อย
อืม
เราก็บ่สามารถที่เราจะออกช่อง YouTube ได้เนาะค่ะเพราะว่าพี่ๆเพิ่นก็บ่อยากรบกวนเนาะค่ะเพราะว่าเราก็เพิ่งคลอดเนาะค่ะ
ครับ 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 แม่น
บัดทีนี้ ก็พอมาอั่น ก็ถือว่าเป็นดวงอยู่เดะค่ะพอเพิ่นย้ายมาเนาะมื้อคืนวันที่ 7วันที่7หรือวันที่8ล่ะเป็นมื้อวันพระเนาะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
บัดทีนี้แต้วเพิ่นมาฝัน อันนี้เว้าความฝันเลยเนาะค่ะตัวเลขที่มาที่ไปเนาะว่าเป็นหยังคือถูกเลขเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
บัดทีนี้แต้วมาฝันว่าผู้ชายเป็นผู้ชายผู้เฒ่า เพิ่นไปหาแต้ว เพิ่นไปหาต้องบอกเทิงขนคิงลูกเพิ่นไปหาแล้วเพิ่นบอกว่า
อืม ครับ
อั่น มึงกูสิให้โชคมึงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะกูสิให้โชคมึงมึงบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นว่าซั้นกูสิให้มึงตัวเดียวว่าซั้นมึงสิได้มีเงิน
อืม
อืม
เลี้ยงลูกมึงหั้นนะ
ครับ
เพิ่นว่านี่อั่นเพิ่นก็ชี้ใส่น้องใบบุญเนาะเพิ่นว่านี่เป็นลูกผู้มีบุญ
อืม
เป็นคนมีบุญมาเกิดเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นคล้ายๆคือว่าเพิ่นฝากไว้นำจั่งซี้นะ
อืม
ฝากให้เลี้ยงดูให้เพิ่นจั่งซี้นะอย่าให้ตีอย่าให้ฆ่าเด้อหยังเพิ่นก็เว้าแบบ
ครับ
คล้ายๆคือจั่งเพิ่นแบบว่า จั่งใดล่ะ เป็นลูกของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
บัดทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเอ้าอั่นก็สิฝากก็จั่งซั้นก็บอกเลขมาติจั่งซั้นบ่มีเงินซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้น้องเดะแต่ว่าจั่งซี้เนาะในความฝัน
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเออกูสิให้มึงตัวเดียวเนี่ยล่ะมึงไปซื้อเอาโลด38เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
เพิ่นบอกตัวเดียวเลย
38 โอ้แล้วงวดใหม่ได้หรือยังค่ะ
ครับ
งวดใหม่ก็ได้แล้วค่ะบัดทีนี้ ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขคือจั่ง งวดว่างหั้นเนาะค่ะอยู่บ่อยู่เนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันแม่ร่างปู่อุดมของเราเนาะค่ะมื้อนี้แม่ร่างปู่อุดมของเราเพิ่นก็ไปทำพิธีเนาะค่ะอยู่โจะนะคะอยู่จอมปลวกเนาะ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นไปขอโชคลาภเพิ่นเป็นงวดที่สอง เนี่ยงวดแรกน่ะเพิ่นไปอั่นจุดธูปได้128
อื
อืม
ม ครับ
<coughs>
เด้อนี่
ครับ
อ่า 128ค่ะ
128
มันก็มาตรง ค่ะนี่เนาะค่ะ FC ก็สิเห็นเนาะเพิ่นวงกลมให้อยู่นี่
ค่ะ
อืมครับ
แม่ล่างเพิ่นวงกลมให้ เลขงวดว่าหันเนาะค่ะของแม่ล่างเนาะ
128 งวด ครับ
แล้วก็ พอเหมือนมื้อนี้เนาะค่ะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดพิธี
อืม
อีกรอบหนึ่งนี่งวดว่าหันเพิ่นไปขอได้เนาะค่ะเป็นธูปแตกเนาะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
เป็นงวดที่สองเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็สิไปทำพิธีไปขอโชคขอลาภมาฝากกับ FC แล้วก็ ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่แต้วฝันต่องวดเนาะค่ะก็มีแล้วเพิ่นก็มาให้ เข้าฝัน มื้อที่ว่าแต้วออกจากโรงพยาบาลคืนแรกเลยเนาะค่ะเพิ่นก็มาเข้าฝัน
ค่ะ คืองวดวันที่1 ธันวาเนาะค่ะงวดวันที่1ธันวา
เพิ่นก็มาเข้าฝัน แม่นค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นว่างวดมึงหันมึงคือเอาน้อยแท้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อ
อืม
มึง
ืม
ครับ
คือเอาน้อยแท้เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยอันก็ย้านมันบ่ออกเนาะแนวมันก็บ่ได้ถูกโดนแล้วก็หนูก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
งวดนี้มานี่กูสิให้มึงสามโตเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
คร
อืมั
บ
อืม
สามตัวตรงเลยเนาะ
แม่นค่ะงวดนี้ <laughs> มันก็สิบอกไว้เลยติ
งวดนี้เพิ่นสิให้สามตัวเลย
บอกเลยค่ะบอกเลยค่ะรุ่นอยู่
รุ่น เป็นเลขความฝันบ่น้องแต้วน้องแต้วเป็นเลขความฝันเนาะ
เป๊ะ
แม่นค่ะเป็นเลขความฝันเพิ่นนำมาค่ะเป็นผู้เฒ่าผู้เก่าเพิ่นนำมา
เป็น เป็นไผ เป็นไผน้องแต้วนำมาฝันเขาฝัน
บ่หนูก็บ่ค่อยแน่ใจว่าเป็นผู้ใดแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายสูงผู้บักใหญ่
อืมเขาผู้ชาย
อืม
เพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาฝาก
สูง
ให้เลี้ยงดูน้องใบบุญนั่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเป็นลูกของเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับ
คนแก่สูงเหมือนคนโบราณไหม
แม่นค่ะประมาณนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าตอนน้องแต้วมีน้องใบบุญน่ะ
อืม
แต้วก็เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านั้นเนาะค่ะว่าแต้วฝันเห็นพญานาค
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นก็พ่นลูกแก้วออกมาให้แต้วก็รับเอาเนาะค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยตอนสิมีน้องใบบุญ ตอนพ่อมาคลอดน้องแล้วปึ๊บเพิ่นก็นำไปหา
อืม
เป็นผู้ชายสูงผู้บักใหญ่แต่งตัวแบบ เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือคนสมัยแต่เก่าแต่ก่อน
อืม
เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือทรงคือจั่งทรงพญานาคหั้นล่ะเบิ่งอย่างหนึ่งก็ได้เพิ่นใส่แบบ เบิ่งอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อเดะเพิ่นใส่คือจั่งเป็นเกราะแหม
อืม
ครับ เป็นอย่างหนึ่งคือเสือเกาะ
แม่นค่ะ เสื้อ
อืม
อืม
ก็บ่เพิ่นก็บ่ได้ใส่เป็นเสื้อเดะเป็นแบบว่ามีแนวพาดแหม
ครับ
เป็นแนวพาดแนวหยังเพิ่นซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
บัดทีนี้ พ่อแต้วเอาน้องใบบุญมาแล้วมาฮอดบ้านปึ๊บยามมื้อแลงก็มาฝันเลย
ครับ อืม
ฝันว่าจังใดน้อค่ะ
แต้วว่ามาฝันเลยฝันว่าเพิ่นบอกเลขเพิ่นว่างวดว่าหันคือซื้อเอาน้อยแท้เพื่องวดนี้สิให้สามตัวเพิ่นว่าจั่ง
ค่ะ
โอ
ซี้
ค่ะ
้
เป็นตามีแห้งน้ำอยู่ได้เนาะ
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยบ่ค่ะ
<chuckles>
แม่นค่ะเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยแต่ก็
อืม
สิถือหรือบ่ถือคือแต้วก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็เอาตามที่เพิ่นมาเข้าฝันเราล่ะ
กะ
ครับน้องแต้ว
อืม
อืม
โอ้ยตื่นเต้น
เอาจั่งซี้เนาะเอากดรอกดติดตามไว้ก่อนดีกว่าแต้วสิปล่อยไปก่อนสองตัว
สองตัว
เฮ้ยสามไปเลย
เพราะ
<laughs>
อันนี้คืออันนี้คือยังไม่ได้ปล่อยเนาะบอกให้ละห้า
ห่วย
น้องแต้วคือสิมีสามโต้แล้วก็มีสองโต้แม่นบ่น้องแต้ว
บ่ค่ะ อั่นเพิ่นให้สามตัวตรงเลยล่ะเพิ่นให้ตัวเดียวให้คู่เดียวพร้อมสามตัวตรงแต่แต้วสิ
อืม
อ๋อ
ให้แค่สองตัวท้าย
ค่ะ
น้องแต้วสิให้สองโต้ท้ายก่อน
บ่ได้ดอกน้องแต้วบ่ได้ดอก FC เพิ่นสิไปซื้อลอตเตอรี่
สองสองสอง สองตัวท้ายละห้าได้ไปซื้อลอตเตอรี่
เอาสิเดี๋ยวก่อนน้องแต้วให้ไปก่อนเดี๋ยววงกลมให้อีกเทื่อหนึงดีกว่าเนาะให้มาสามโต้เลย
แม่น เอาคลิปแรกนี่เขาสิเอา
โอ๊ยก็
<laughs>
สามตัวก่อน
ให้แต้วไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนแหน่เห็นว่าก็ได้
คลิปแรกเอาสามตัวเดี๋ยวอีกคลิปสอง
เดี๋ยว
คลิปสองให้น้องแต้วเน้นให้
FC เพิ่นสิว่าอย่าลีลานะน้องแต้วอย่าลีลานะ
<laughs>
ว่าก็ซ้ำเพิ่นว่าก็ซ้ำเพิ่นเพราะว่าอั่น
อืม
แต่ FC อั่นทาง LINE ของแต้วอั่นผู้เพิ่นนั่นร่วมทำบุญร่วมอันนี้มาแต้วก็ยังปล่อยให้เพิ่นแค่สองตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อปล่อยสองตัวไปบ่น้องแต้ว
แต้วก็ยังบ่ปล่อยสามตัว
ครับ
อืม
เฮ็ดจังไดสิได้สามตัวเนาะ
เอาก็คือว่าล่ะเนาะค่ะเพราะว่าหยังคันเราบ่มั่นใจเราก็บ่กล้าปล่อยเดะ
อ๋อครับ
แต้วก็ขอแบบว่าเอาความชัวร์ซะก่อนเนาะ
คุณชุติมา
ครับครับ
คุณชุติมาบอกว่าอย่าลีลาหลายเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่นี่
<chuckles> อ๋อไลฟ์สด <chuckles>
น้องคุณเกศยารอว่าซั่นคุณจักรินปล่อยไปเลยค่ะถูกไม่ถูกไม่ว่ากัน
จ้าบ่ก็คือว่าล่ะค่ะหนึ่
อืมถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง
งเนาะค่ะหนูก็อยากปล่อยอยู่สามตัว เนาะค่ะ
เดี๋ยวตามใจน้องแต้วเนาะ
เราก็บ่ได้ว่าเราอันนี้เนาะหนูก็อยากให้กดติดตามไว้เพราะว่า
แล้วว่าตามใจเพิ่น ครับ
ก็ขอให้แต้วเอาเสี่ยงอีกจักรอบก่อนเนาะค่ะ FC ก็ขอให้ใจเย็นๆไว้เนาะค่ะ
ครับ
หนึ่งเนาะค่ะตัวเลขถูกผิดก็อย่าว่ากันแต้วก็สิบอกจั่งซี้มาแต่ใดเนาะค่ะ
ครับ
ในใจแต้วน่ะแต้วก็อยากปล่อยพู้นล่ะปล่อยไปเลยพู้นล่ะคันบ่เวลาถูกมา
ครับ
FC ก็สิว่าโอ๊ยดีๆคันพอเวลาผิดมาแหน่ก็สิว่าโอ๊ยเห็นบ่มาฮอดแต่นั่นนี่เนี่ยมันก็สิเป็นในจั่งซี้เนาะค่ะ
จารีพรเนาะ
ครับ
แต่ในใจของแต้วน่ะแต้วก็อยากปล่อยไปซะก่อนจักสองตัวท้ายไปซะก่อนส่วน
ภาษาอังกฤษ
อืม
สามตัวก็ขอให้แต้วเอาความมั่นใจกับเพิ่นก่อนว่ามันสิแม่นบ่แต้วก็บ่อยากตั๋ว FC เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็สิว่าเรามาตั๋วอีกเนาะค่ะ
อืม
เขาก็ถือว่าดีนั่นล่ะค่ะบ่เข้ามาก็ <laughs>
แม่นน้องแต้ว
คุณมาลัยครับ
จ้ะ
อืม
คุณจักริน
เอาเนาะค่ะตัวเลขที่เพิ่นมาบอก
อ่ะโอเคเดี๋ยว สรุปแล้วก็คือได้สองโต้ก่อนเนาะ
อืม
แม่นค่ะเอาสองตัวไปก่อน
ได้สองตัวก่อนเดี๋ยวสามตัวติดกดติดตามไว้กดรอไว้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเฮาก็สิไปตามน้องแต้วอีกเทื่อนึง
แม่นค่ะ
คุณกนกพร
กับสามตัว
เพิ่น
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้นอยู่เนาะน้องแต้วเนาะ
คัน แม่น แม่นค่ะเพิ่งจะ20กว่าหนึ่งใจเย็นๆแน่
20 ใจเย็นๆนะครับจังซี่
เลือดเลือดนักสู้ไม่ว่ากัน
ใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวเฮาขอ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
จะได้ก็ขอสองตัวไปเสี่ยงก่อน
อืม
งวดนี้
แม่นค่ะดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะหรือว่า
ดีกว่าบ่ได้
FC เพิ่นอยากได้สามตัวก็จัง
คุณประดิษฐ์ครับ
เอาข่าวมาก็ได้ก็จังทักมาหาแต้วก็ได้เนาะ
ครับ ก็ถือว่า FC ทุกคนโชคดีเลยแหละที่ว่าหลังจากน้องแต้วคลอดหมู่เฮาก็ได้มาเพิ่งได้โทรคุย
ครับ
เพิ่งได้โทรคุยกับน้องแต้ว
จ้ะ
อืม
ตอนนั้นก็คือให้น้องแต้วพักผ่อนไปเกือบ เป็นเกือบ2เดือนแม่นบ่น้องแต้ว2เดือนแน่เนาะ
แม่นค่ะเดือนกว่าสิ2 เดือนเพิ่นได้
คุณ
2 เดือน
พักผ่อน
ธรรมนงบอกว่าปล่อยสามตัวไปเลยน้องแต้ว
ครับ นะครับเดี๋ยว
ปล่อยเลยจ้าคนสวย
ถ้าคันอยากได้สามตัวเนาะค่ะเอาจั่งซี้เนาะแต้วก็เบิกกัน
ว่า
โอ้
เอาจั่งซี้เอา
FC มีแต่พิมพ์คำว่าน้องแต้วคือสวยขึ้นแท้
น่านเอ้ย
ปล่อยเลยค่ะคนสวย
เอ้าหลังจากคลอดคือสวยขึ้นเพิ่นว่า ขาวขึ้น เนาะ
เออ นี่เพิ่นว่า ถ้าเอาเลขปล่อยสองตัวมื้อนี้เดี๋ยวงวดหน้าเขาจะว่าเอาเลขเขามาปล่อยเด้เพิ่นว่า
จ้า
อ่ะ
โอ้เขาย่องปานนี้ถ้าเป็นเฮาเฮาปล่อยสามตัวเลยได้ดอกแต้ว
จ้า
อ่ะ
หนูก็อยากปล่อยอยู่ค่ะสามตัวเนาะหนูก็ย้านพี่ๆว่า
ครับ
ก็อยากให้พี่ๆมี FC ก็ติดตามแน่เนาะคือเห็นว่าก็ได้
ครับ เดี๋ยวหลังวันที่ 27เนาะน้องแต้วเนาะ
เอาความคิดฮอดกันแหน่ จ้า
หลังวันที่27เดี๋ยวสิเอา3ตัวกับน้องแต้ว
จ้าก็เอาความคิดฮอดกันแหน่
ครับ
เลขว่าหันเนาะค่ะยืนยันเนาะค่ะยืนยันอีกรอบแตกบนแตกล่างเนาะค่ะให้กับ
ค่ะ
อืม
FC ในไลน์เนาะค่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นอาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะอันนี้ข้างบนคือของแต้วข้างล่างคือของแม่ล่างปู่อุดมเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วคือแตกบนแตกล่างเนาะค่ะก็สิโซ่บ่แม่นหยังดอกแต้วย้านถูกด่าว้ายเลขออกแล้วจังมาเว้า
แม่นแม่นบ่าวที่คุณชุติมาเพิ่นว่า อืม
ครับแมน
มันจะว่าแม่นหลังออกมันจะว่าแม่นหลังออกอีกเนาะ
ก็ให้โซ่แหน่เนาะ แม่นค่ะอย่างน้อยก็มี FC อยู่ในไลน์ของแต้วเนาะค่ะเพราะว่า ก็คือแต้วได้เว้าให้ฟังล่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะออกช่อง YouTube ได้เนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
เราก็เพิ่งจะคลอดน้องเนาะค่ะแล้วก็พี่ๆทีมงานเพิ่นก็บ่อยากรบกวนน้องแต้วแต่
ครับ ครับ ครับ
ก็ดีใจนำไลน์ของน้องแต้วเนาะค่ะที่เพิ่นทักมาเป็นหมู่เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นทุกคนก็ประมาณ2-3
ครับ
หมื่นคนพู้นล่ะในไลน์บ่ว่าสิเป็นในไลน์หรือว่าในเฟซหรือว่าในไลน์กลุ่มเนาะค่ะก็
ครับ
ถือว่ามีโชคกันทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
คุณกนกพรบอกว่า ปล่อยไปเลยคนงามคนสวยว่าซั่น
โอ้ยคือซื้อคือลูกสาวเถอะเนาะลูกสาวแต้วก็ซื้อกนกพรเด้
กนกพร
บ่โอ้ เออโศก
เอาซื้ออีหลีกนกพรบ่ น้องแต้ว
แม่นค่ะกนกพร
ซื้อเหรียญซื้อน้องใบบุญ
ค่ะ
อื
ครับ
ม
เอาจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่า
ครับ
คันผู้ใดอยากได้สามตัวเนาะค่ะสามตัวตรงเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่อยโทรมาหรือว่า add ไลน์มา
ครับ
อืม
จ้ะ
โทรไป add ไลน์ไปครับ
มันสิได้เปรียบ บ่บอกตอนนี้หรอกค่ะบอกตอนนี้ไปก็สิว่าอีกซะ
เออ
ก็สิว่าโอ๊ยอัน เลขไปบอกยังเร็วเสียเลขมันอั้น
อืมครับ เดี๋ยวพุ่นละน้องแต้วประมาณวันที่26 27พุ่นละเดี๋ยวสิโทรไปหาเอาสามตัว
ค่ะปล่อยเป็น3ตัวตรงและ2 ตัวตรงเนาะค่ะประมาณวันที่26
ครับ ครับ
27เราค่อยว่ากันอีกรอบเนาะ
ครับ
จ้ะ
อ่ะ
กามื้อนี้เนาะค่ะเลขเอาไปก่อนเนาะค่ะเพิ่นมาบอก ก็คือ <laughs>
แต้วแต้วแต้ว
เพิ่นมาบอกไว้เนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้เอาปากกามาไว้จุดนี้
นี่กระดาษปากกาเขียนหน่อย
เพชร
เห็ดทั้งหลาย มันก็คุณสุบใหญ่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะเราสักครู่กำลังหาปากกาอยู่
FC นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะครับ ตอนนี้น้องแต้วกับพักอยู่ยโสเนาะน้องแต้วเนาะ
แม่นค่ะแม่น
อยู่จังหวัดยโสธรนะครับ
แม่นค่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมหรือว่ามาเล่นนำก็มาได้เด้ออยู่ยโสธร
อยู่แถวใดน้องแต้วเพื่อผ่านสิได้แวะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอยู่ในตัวเมืองเลยเนาะค่ะอยู่ แถวแถว ขนส่งเนาะค่ะ
แถวขนส่ง อ๋อ
ค่ะ
ทางออกไปยโสธร
อยู่ติดกับ เอาบอกตรงๆนะคะอยู่ติดกับอิหยังก่อ พระสวนพญาแถนแหมพญาคางคกขี่คันคากเขานั่นล่ะค่ะแม่นบ้านเนาะ
อ๋อครับ
อ๋อ พญาคางคก
ไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวแถวนั้นเดี๋ยวสิได้ไปแวะหา
ไปเอาไอ้ตรง แล้วต้นไม้ใหญ่ก็ไว้ไปเนาะ
อืม
ครับ
ตัวไหนเนาะนี่
เลขลาวว่าหันก็ดีใจนำ FC เด้อ 82แตกเต็มๆ
ครับ ครับ อ่ะรอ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 
หมากับเฮา
หมากับเฮาพวกหมา อันนี้คือเลขเพิ่นให้มาคือข้างบนเนาะค่ะ
นะ อ๋อ
84 82
บ่ค่ะอันนี้82คือเลขแต้วมักเด้อ
ค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นให้มาตัวนี้ตัวเดียวนี่
84ตัวเดียว ตัวทางหน้าเดี๋ยวค่อยหาใส่เอา แม่นบ่น้องแต้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ตัวทางหน้าน้องเพชรมักหยัง
มักศูนย์
มักศูนย์
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ๆนั่นล่ะใกล้แล้ว
ไกลแล้ว ไกลแล้ว
หนึ่ง
บ่าวที่มักหนึ่ง
ใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้วบ่าวที่
<laughs>
ผมมัก ห้า
<laughs>
<laughs> เอามักคนละโตมักคนละโตอะแต่ของน้องแต้วอีหลีก็คือ84นะครับเลขตัวที่มักก็
บ่ไกลกัน มันอยู่ ในนี่ล่ะบ่ไกลกัน
แปด
คือ
82
82
ค่ะ
บอกก็คือ84เนาะค่ะเลขเร็วมากก็คือ82เนาะค่ะ
ครับ ครับ84กับ82อ่ะ นี่ เดี๋ยว
เฮาซูมแห้งโพดนะ
ซูมแห้งโพดเดี๋ยวก่อน เอาอันนั้นออกก่อนหน่อยหนึ่งอ่ะนี่ให้เห็นทุกคน
เดี๋ยว บัง
บ้างน้องแต้วไว้ก่อน
บังตั้งแต่ไว้ก่อนเด้อ
อ่ะนี่นะครับ
84นี่แม่นเลขที่เพิ่นมาบอกเนาะ
แม่นค่ะ 82คือเลขที่แต้วมักค่ะ
ไอ้ 882นี่คือเลข น้องแต้วมัก
ครับ
จ้ะ
โอเคเนาะ
84 82
จ้ะ
84ตัวทั้งหน้าให้จับใส่เอาก่อนเด้อ ไผสิจับใส่ตัวใดก็ค่อยจับเข้ามา
จ้ะ
เดี๋ยววันที่ประมาณ26 27เดี๋ยวเฮามาว่ากันสำหรับเลข3ตัวเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะโอเค ให้ FC ผมกดรอไว้ก่อนโอ้พูนว่า584
จ้ะการ กา FC เนาะค่ะเพิ่ นอยากได้เนาะค่ะเพิ่นอยากได้สามตัว
โอ้นี่มักคือกันเลยผู้ใดเหรอ
ฮะ
ถ้า FC อยากได้สามตัวเอาไปก่อนเนาะค่ะก็จัง
โอ้เบิงเบิงเบิงบรรยากาศที่เราปลาข้างหลังเนี่ยน้องแต้วนี่วิวดีแห้งเลยนี่ เบิ่งบรรยากาศผมนะครับ
คุณปริศนานะครับบอกว่ารอจ้า
เป็นป่าอยู่ข้างหลัง มื้อนี้เฮามาอยู่กลางป่าเลยได้นี่ เออ
อย่าลืมเด้อเก็บเห็ดเด้อล่ะเก็บเห็ดพร้อมอยู่กลางป่าน่ะ
เก็บเห็ดพร้อมเออนี่ป่าเห็ดมาอยู่กับป่าเห็ดเขา
<chuckles>
คนมันรอช่วยไม่ได้บอกว่า284
พอดีน้องแต้ว
อืม <laughs>
เบิ่งซื้อพอดีล่ะคนมันจะหล่อช่วยไม่ได้
284บ่บ่ที่
284
แหม่มันติดเหม็นมากบอกว่า 284 เลขงาม
เลขงามเลขงามเลขงามอยู่
ครับ
จ้ะก็ฝาก FC เนาะค่ะทุกอย่างก็ขอให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมเนาะค่ะแต่ก็
ครับ
ครับ
บ่สามารถที่การันตีได้เนาะค่ะว่า สิเข้าหรือสิหลุดหรือแบบใดเนาะค่ะก็เป็นแค่แนวทางคือเก่าก็ฝาก FC ของน้องแต้วหรือว่า
ครับ ครับ ครับ
แม่ร่างพ่อปู่หลวงอุดมของเฮาเนาะค่ะฝากกดรอและกดติดตาม
984 งมงาย ขอบคุณ
ครับ
ไว้เนาะค่ะ
ที่โชค
ครับ น้องแต้วสุดท้ายนี่น้องแต้วครับสุดท้ายนี่มี
จ้ะก็มื้อนี้ จ้ะ
คุณชัยบอกว่างมงาย
หยังสิฝาก FC ฝากบอก FC ได้ฝากได้เด้อน้องแต้วฝากด้วยครับ
มื้อนี้เนาะค่ะแต้วก็สิฝาก FC เนาะค่ะทางช่องพี่เบาที่แล้วก็ ช่องคนรอนั่นล่ะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
มี
คนสุรินทร์ทีวีแล้วก็พี่สาวทางนั้นล่ะค่ะไปใส่อีกแล้วค่ะ
โอ้ยอันนึกว่าได้สิว่าเฮาแหม
เพชรพารวย
เออ
จ้ะ <laughs> โอ๊ยนึกว่าแต่สิว่าเฮารอ
<laughs> ข่าวเป็นคนสุรินทร์เฉยวะโอ้ตานายหลาย
เอารอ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 นำกันนั่นล่ะ
รอ
บอกบ่เป็นหยังดอกรอบ่ทันแล้ว
รอบ้านเสร็จ
เราไปท่านแล้ว
เออ
จ้ะก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขแนวทางของน้องแต้วหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมของเฮามื้อ
รอจ้าสาธุ
ครับ
นี้เนาะค่ะก็คือพ่อปู่หลวงอุดมของเฮาเพิ่นก็คือแบบไปขอโชคลาภเป็นงวดที่สองเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
งวดที่สองมาฝากให้กับ FC เนาะค่ะอาจจะเป็นมื้อวันที่26หรือ27อาจจะเป็นน้องแต้ว
ครับ